วันที่ 8 ธันวาคม ปี 1941 กองทัพญี่ปุ่นได้ยาตราทัพเข้าสู่ประเทศไทย เวลาประมาณ 2 นาฬิกา กองทัพญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช สงขลา สุราษฎร์ธานี ปัตตานี และบางปูสมุทรปราการ และบุกเข้าประเทศไทยทางบกที่อรัญประเทศ เป้าหมายคือมาลายูและสิงคโปร์ แต่ทว่าสิ่งที่กีดขวางไม่ให้กองทัพญี่ปุ่นบุกเข้าสิงคโปร์ได้สะดวกก็คือ เรือลาดตระเวนประจันบาน รีพันและเรือประจันบาน Prince of Wales คลิปนี้ครับจะพาไปรับชม ปฏิบัติการหักเขี้ยวสิงโต เมื่อกองทัพญี่ปุ่นจมเรืออังกฤษ ถ้ามีการเอ่ยชื่อบุคคล หรือสถานที่ที่ผิดพลาดไป ทางกระผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เรือ Prince of Wales เป็นเรือประจันบานรุ่นใหม่ของอังกฤษชั้นเดียวกับเรือ King George ที่ 5 ติดตั้งปืนใหญ่ 14 นิ้ว มีระวางขับน้ำ 43,786 ตัน มีประวัติในการทำการรบกับเรือบิสมาร์กและ Prince Eugen ของเยอรมันในการรบที่ช่องแคบเดนมาร์กร่วมกับเรือประจันบานฮุดประสิทธิภาพของมันไม่ต้องพูดถึง เมื่อมันถูกสร้างโดยหนึ่งในประเทศที่มีกองทัพเรือที่ดีสุดในโลก ซึ่งญี่ปุ่นจะต้องหาทำลายเรือทั้งสองนั้นให้ได้ หากไม่แล้วการบุกของญี่ปุ่นไม่มีทางเลยจะทำได้สำเร็จ แต่ปัญหานั้นก็คือจะทำอย่างไรแล้วทำยังไง ซาดาโอะ ทาไกหนึ่งในนักบินของญี่ปุ่นที่ร่วมกันปฏิบัติการในครั้งนี้ได้บันทึกไว้ว่า เรารู้ว่าเราบุกมาอยู่แล้ว มีเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินที่ระเบิดจากสิงคโปร์มาช่วยป้องกัน ทหารของเราไม่ให้ทำการบุกได้ง่ายนัก แต่ที่น่าแปลกใจคือเรือลาดตระเวนประจันบานรีพันและเรือประจันบาน Prince of Wales หายไปไหน หากเรือทั้งสองเข้าร่วมการต้านทานการบุกด้วย เราคงจะแหลกไปหมดแล้ว เราได้ข่าวว่าวันนี้เรือบรรทุกทหารของเราถึงโกตาบารูแล้ว แต่ก็ไม่มีแม้แต่วี่แววเรือทั้งสองเลย หากเป็นกองทัพเรือของเราคงจะเอาเรือทั้งสองมาร่วมป้องกันด้วยอย่างแน่นอน ภารกิจของกองบินในประเทศเวียดนามคือต้องหาเรือทั้งสองลำให้ได้แล้วทำลายเสีย แต่ในที่สุดปริศนาก็ได้รับคำตอบในวันที่ 9 ธันวาคม ปี 1941 เครื่องบินลาดตระเวนแบบที่ 88 ของญี่ปุ่น ได้ถ่ายภาพทางอากาศและรายงานมาทางวิทยุว่าเรือทั้งสองนั้นยังคงอยู่ท่าเรือของสิงคโปร์ซึ่งนับเป็นข่าวดีของกองทัพญี่ปุ่น เพราะว่าทหารที่กำลังทำการบุกที่โกตาบารูจะไม่พบอันตรายแต่อย่างใด ทางด้านกองทัพเรือญี่ปุ่นนายพลเรือตรีมัตสึนากะได้เรียกเหล่าเสนาธิการเพื่อประชุมหารือว่าจะทำลายเรือทั้งสองนี้อย่างไร จะใช้ระเบิด ตอร์ปิโด จะโจมตีขณะเรืออยู่ในท่าหรือออกมาสู่ทะเล ความลึกของอ่าว การไหลของน้ำ ทุกๆข้อมูล รูปขบวนจะเข้าโจมตี ทิศทางการโจมตี ทุกๆแผนการโจมตีที่เคยร่างไว้ถูกนำมาใช้ทั้งหมด ทางด้านพวกนักบินก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน ข่าวที่รับว่าเจอเรือทั้งสองแล้วทำให้นักบินตื่นเต้นกันมาก นี่เป็นโอกาสดีที่จะสร้างชื่อ นักบินรอคำสั่งอย่างวุ่นวายใจ ทุกคนเตรียมพร้อมในชุดนักบินตั้งแต่เช้าตรู่ จนกระทั่งเวลา 17 นาฬิกาเหตุการณ์ก็เปลี่ยนไปในทางตรงกันข้ามกับที่เครื่องบินลาดตระเวนรายงานมานั่นก็คือข่าวจากเรือดำน้ำ I-56 ซึ่งทำการลาดตระเวนอยู่ทางตะวันออกของสิงคโปร์ได้รายงานว่าเวลา 15:30 น.พบเรือลาดตระเวนประจันบานรีพันและเรือประจันบาน Prince of Wales และกำลังเดินทางขึ้นเหนือ ซึ่งข่าวนี้ทำให้เหล่าเสนาธิการต้องตกตะลึงเพราะว่าข่าวแรกนั้นบอกว่าเรือลาดตระเวนประจันบานรีพันและเรือประจันบาน Prince of Wales อยู่ที่ท่าเรือของสิงคโปร์ข่าวไหนผิดพลาดกันแน่ แต่อย่างไรก็ตามหน่วยบินเกนซานก็ถูกสั่งให้ติดตอร์ปิโดเตรียมพร้อมเอาไว้ เหล่าเสนาธิการนักบินและหัวหน้าหน่วยอย่างซาดาโอะทาไกทุกคนอยากรู้ว่าเรือลาดตระเวนประจันบานรีพันและเรือประจันบาน Prince of Wales ยังอยู่ที่ฐานทัพหรือออกมาแล้วเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะดูผิดไปดูเรือลาดตระเวนเป็นเรือประจันบาน ซึ่งในกรณีที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือมีเรือประจันบานลำอื่นเล็ดลอดสายตาหน่วยข่าวกรองเข้ามาเสริมกำลังให้กับสิงคโปร์ แต่อย่างไรก็ตามหากเรือทั้งสองลำบ่ายหน้าขึ้นเหนือจริงๆก็จะไปพบกับกองกำลังญี่ปุ่นที่กำลังบุกไปยังโกตาบารูอย่างแน่นอนหากพบเรือขนกองทัพทหารของญี่ปุ่นกองทัพญี่ปุ่นก็จะพบกับหายนะแน่นอนว่าเหล่าเสนาธิการย่อมไม่ปล่อยความสงสัยนี้ไว้เครื่องบินลาดตระเวนแบบ 98 ถูกสั่งให้ลงที่ไซง่อนแล้วนำภาพถ่ายมาล้างและตรวจดูอย่างรวดเร็วเพื่อพิสูจน์ว่าข่าวไหนถูกต้องกันแน่ และแล้วความจริงก็ปรากฏภาพถ่ายถูกนำมาขยายและวิเคราะห์ดูใหม่ผลปรากฏว่าเครื่องบินลาดตระเวนแบบ 98 ผิดพลาดเรือที่พบในภาพถ่ายคือเรือขนส่งขนาดใหญ่ที่ถูกปลอมแปลงให้เหมือนกับเรือทั้งสอง ข่าวของเรือดำน้ำถูกต้องเรือลาดตระเวนประจันบานรีพันและเรือประจันบาน Prince of Wales กำลังเดินหน้าขึ้นเหนือเพื่อไปสกัดกั้นกองทัพญี่ปุ่นที่โกตาบารู ซาดาโอะทาไกได้บันทึกไว้ว่าเราได้ข่าวจากเรือดำน้ำเพียงเท่านั้นเองเพราะเรือดำน้ำพลาดการติดตามกองทัพเรืออังกฤษที่มุ่งขึ้นเหนือทำให้เราไม่ทราบข่าวของเรือทั้งสองอีกเลย แต่ถึงอย่างนั้นกองบินญี่ปุ่นก็ต้องทำการออกบินทำการค้นหาและทำลายให้ได้แม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนก็ตามฝูงบินซาดาโอะทาไกบินเลียบไปทางแหลมอินโดจีนแล้วมุ่งขึ้นสู่อ่าวไทยแต่ทว่าทัศนวิสัยวันนี้ไม่ค่อยดีมีเมฆหนาค่อนข้างมาก เขาได้บันทึกเอาไว้ว่าการบินในหมู่เมฆหนามีโอกาสที่จะทำให้พลัดหลงกันมากนักบินในฝูงผมก็หลงกันมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ดีที่ว่าสามารถบินกลับฐานได้อย่างปลอดภัยผมอดหวั่นไม่ได้มีเมฆหนาแถมยังบินตอนกลางคืนผมกลัวจะหลงกันอีกแต่คิดว่าเราบินเกาะกันสักสองหมู่ก็พอแล้ว ขณะที่หน่วยบินเกนซานกำลังอยู่บนท้องฟ้าก็ได้รับวิทยุมาจากพลเรือโทโนบุตาเกะคอนโดผู้บัญชาการกองกำลังภาคใต้ว่ากองเรือจะสนธิกำลังเพื่อเข้าจู่โจมเรือทั้งสองในวันนี้ด้วย ซาโดทาไกบันทึกเอาไว้ว่าสิ่งหนึ่งเรากังวลนอกจากข้าศึกแล้วก็คือปัญหาในการพิสูจน์เป้าหมายว่าเป็นเรือของเราหรือเป็นของข้าศึกกันแน่ หากเป็นกลางวันว่ายากแล้วกลางคืนยิ่งยากเข้าไปอีกถึงจะเป็นกลางวันก็ยากจะบอกได้ว่าเป็นเรือของเราหรือเรือของข้าศึกเพราะไม่รู้ว่าเรือของใครอยู่ที่ตรงไหนตอนนี้ค่อนข้างลำบากเพราะเรือของเรานั้นก็ออกทำการค้นหาเรือของข้าศึกด้วยเช่นกันมีความเสี่ยงที่จะโจมตีกันเองก็เป็นไปได้ ในวันนั้นทัศนวิสัยค่อนข้างแย่ ท้องฟ้ามีเมฆมาก กระจัดกระจายไปทั่วมหาสมุทรแทบไม่มีช่องว่างเลยทำให้เครื่องบินต้องลดระดับมาที่ 1,000 ฟุต แม้ในระดับความสูงเช่นนี้ จะทำให้พบเรือข้าศึกก็ต่อเมื่อบินอยู่เหนือเรือพอดี แม้มันจะเสี่ยงอยู่หากพวกเขายิงปืนต่อสู้อากาศยาน แต่มันจะเป็นประโยชน์ต่อเรามาก เพราะเราจะรู้ตำแหน่งของข้าศึกทันที เวลาผ่านไปไม่นานนัก นักบินก็ได้รับข่าวจากวิทยุว่าได้พบเรือข้าศึกแล้ว นักบินทุกลำมุ่งหน้าไปทางทิศที่บอกทันที หน่วยบินมิฮิโร่ผู้ค้นพบได้วิทยุแจ้งมาว่าได้ทิ้งพลุส่องแสงลงไปแล้ว นักบินทั้งหมดรอเพียงเวลายืนยันจากกองบัญชาการเท่านั้น ซาโดทาไกบันทึกตอนนี้เอาไว้ว่า ผมอดถอนหายใจไม่ได้ เมื่อได้รับวิทยุมาว่า เรือที่เห็นจากพลุนั้น คือเรือลาดตระเวนหนักโซกิ เป็นเรือของฝ่ายเราเกือบไปแล้ว นับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงคุ้มครองเราอยู่ทำให้เราไม่โจมตีกันเอง เรือลาดตระเวนหนักโชกิ เป็นเรือธงของนายพลเรือโอซาวะหลังจากที่เราเกือบยิงกันเอง ก็ได้รับวิทยุแจ้งจากพลเรือตรีมัตสึนากะว่าให้ยกเลิกแผนให้ทุกลำกลับฐานบินได้ ซึ่งเป็นอันว่าเราไม่พบกองเรือของข้าศึกในคืนนั้น เหลือเพียงเครื่องบินลาดตระเวนที่ยังทำการค้นหาต่อไป วันที่ 10 ธันวาคม ปี 1941 วันรุ่งขึ้น แผนถูกวางขึ้นใหม่ หากครั้งนี้ไม่พบก็ให้บินเลยไปที่ฐานสิงคโปร์เผื่อว่าเรือประจันบานรีพันและเรือประจันบาน Prince of Wales จะกลับไปที่นั่น เวลา 6:25 น.เครื่องบินลาดตระเวนก็ขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อทำการค้นหา เวลา 7:35 น.ถึง 9:30 น.เครื่องบินโจมตีและเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ลดน้ำหนักลงไป เพื่อเพิ่มระยะทำการก็ขึ้นสู่ท้องฟ้ากองทัพญี่ปุ่นในวันนั้นส่งเครื่องบินทำการเกือบ100เครื่อง ประกอบไปด้วยมิตซูบิชิ G3M 69 เครื่อง เครื่องบินลาดตระเวนแบบ 98 2 เครื่อง เครื่องบินโจมตี GCM 701 ST โคกุไตโอกะ แบ่งเป็นติดตอร์ปิโด 34 เครื่อง นอกนั้นติดระเบิด เวลา 10 นาฬิกาฝูงบินของซาดาโอะทาไกก็ขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาเล่าว่าเราบินล่องใต้ออกไปไกล อากาศปลอดโปร่ง ทัศนวิสัยดีมาก เราบินค้นหากันไปทั่ว ในระยะเพดาน 8,300 ถึง 10,000 ฟุต สิ่งที่ผมวิตกกังวลอย่างหนึ่ง คือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง เราเคยศึกษากันตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน ว่าหากใช้ลมและการคุมกำลังเครื่องบินได้ไกลเท่าไหร่ ผลปรากฏว่าเราบินได้ไกลเพิ่ม 20% แต่นั่นหมายถึงอัตราการเติมน้ำมันปกติ แต่ตอนนี้เครื่องบินบรรทุกตอร์ปิโดทำให้ต้องลดน้ำมันลงถึง 30% นั่นคือสิ่งที่ผมกังวล เวลา 11:45 น.เรายังไม่รับข่าวคราวของขบวนเรืออังกฤษเลย เครื่องบินลาดตระเวนที่บินล่วงหน้าไปก่อนก็ยังไม่ได้ส่งข่าวอะไรมา ขณะนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแทบจะไร้เมฆ หากข่าวที่รับมาถูกต้อง ขบวนเรือของอังกฤษที่จะมุ่งขึ้นเหนือ ด้วยเวลาขนาดนี้เราน่าจะพบแล้ว ขณะนี้เราบินมากกว่า 500 ไมล์แล้ว เราทุกคนรู้ดีว่านี่มันเกินระยะทำการของเครื่องบินแล้ว ยิ่งไกลออกไปยิ่งหมายถึงการสูญเสียน้ำมันอันมีค่า เราพยายามบินแบบประหยัดน้ำมันที่สุด แน่นอนว่ามันผิดหลัก แต่จะทำอย่างไรได้ การประหยัดน้ำมันแบบผิดหลักนี้ทำให้เครื่องหนึ่งในทีมผมเกิดควันโขมงทำให้ต้องบินกลับฐาน ฝูงบินของผมจึงเหลือเพียงแค่7ลำเท่านั้นเอง เราเห็นเรือบรรทุกขนาดระหว่างประมาณ 500-600 ตัน นั่นแสดงว่าใกล้ถึงสิงคโปร์แล้ว ผมสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมการโจมตีที่จะมาจากทางสิงคโปร์ เราทุกคนเกาะกลุ่มมุ่งหน้าสู่สิงคโปร์ ผมคิดว่าขากลับจะต้องจอดที่ฐานบินที่โกตาบารูที่กำลังสู้รบกันอยู่ แม้จะเสี่ยงแต่ก็ไม่มีทางเลือก แต่แล้วเครื่องบินของหน่วยที่ 3 ก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเลี้ยวเข้าหาเรือบรรทุกลำนั้น ลดระดับก่อนจะหย่อนระเบิดลงไปทำให้ลูกฝูงต้องหย่อนตาม ระเบิดลูกนั้นตกห่างตั้งราวๆ700 หลา แถมที่เหลือก็หย่อนไม่เข้าเป้า เป็นอันว่าเสียระเบิดไปเปล่าๆ9ลูก ถึงถูกก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วฝูงนั้นก็เลี้ยวกลับฐาน เรายังคงมุ่งหน้าสู่สิงคโปร์ เราเห็นแหลมมาลายูทางด้านขวามือแล้ว หากมีเรือข้าศึกแน่นอนว่าคงไม่พ้นมือเราไปได้ เมื่อไม่พบ นากาชิผู้บัญชาการคงจะสั่งให้มุ่งหน้าเข้าสู่สิงคโปร์เลย เวลา 12:20 น.เราได้รับการติดต่อจากเครื่องบินอีกฝูงว่าพบเรือประจันบานข้าศึก2ลำห่างจากแหลมกวนตันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ70ไมล์เมื่อเวลา 11:45 น.นั่นหมายความว่าเราบินเลยข้าศึกมาเกือบๆครึ่งชั่วโมง ผมงุนงงเป็นอย่างมากแต่ที่แย่ไปกว่านั้นหัวหน้าฝูงนากานิชิยังคงบินต่อไปเรื่อยๆโดยไม่มีท่าทีจะหันกลับแต่อย่างใดโดยยังคงมุ่งหน้าสู่ทางทิศใต้นั่นก็คือสิงคโปร์ ทุกเครื่องก็บินเลยไปเรื่อยๆพร้อมกับผ่านน้ำมันอันมีค่าผมอดทนไม่ไหวจึงวิทยุไปถามว่าทำไมไม่ไปจัดการข้าศึกเครื่องของหัวหน้าฝูงนากานิชิจึงได้หันกลับแล้วส่งสัญญาณให้เราตามมาผมมารู้ที่หลังว่าพนักงานวิทยุของเขานั้นถอดรหัสผิดจึงบินเลยไปเสียนาน เวลา 13:03 น.เราบินที่ความสูง 8,300 ฟุตเราก็พบข้าศึกอยู่ห่างออกไป 25 ไมล์นากานิชิดำดิ่งลงไปโจมตีเป็นหน่วยแรกปืนต่อสู้อากาศยานระดมยิงขึ้นมาอย่างหนักส่วนผมรอเป็นส่วนที่2ที่จะโจมตีตามแผนผมปรึกษากับลูกทีมว่าเรือลำนี้ช่างเหมือนกับเรือคอนโงของเราเหลือเกินเมื่อคืนเราก็เกือบจะโจมตีเรือพวกเดียวกันเข้าให้แล้วยิ่งผมส่องกล้องดูก็ยิ่งเหมือนแต่เมื่อดูอีกครั้งให้แน่ใจผมก็มั่นใจว่านั่นไม่ใช่เรือคอนโง ผมจึงให้สัญญาณเครื่องบินที่รอคำสั่งจากผมเข้าโจมตีผมลงไปโจมตีเป็นลำแรกเมื่อได้ระยะผมปลดตอร์ปิโดก่อนจะเชิดหัวขึ้นเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราโดนยิงอยู่เพียงลำเดียวการระดมยิงแน่นหนาเหลือเกิน ผมเคยทิ้งระเบิด2ครั้งในจีนกลิ่นดินปืนครั้งนั้นได้กลิ่นถึงห้องนักบินแต่คราวนี้ดูเหมือนจะหนักกว่าระหว่างที่ผมเชิดหัวขึ้นผมหันไปดูผลงานตัวเองแต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมคิดว่ายิงผิดแต่ปรากฏว่าผมได้รับวิทยุบอกจากลูกฝูงว่าตอร์ปิโดยังคงติดอยู่ไม่ยอมออก ผมหันไปมองลูกทีมก่อนจะบอกว่าไม่เป็นไรเราจะกลับไปทิ้งอีกรอบครั้งนี้ผมเล็งไปที่หัวเรือรีพัสกะให้เข้ากลางลำพอดีครั้งนี้ตอร์ปิโดหลุดและมันก็ถูกเข้าอย่างจังผมเชิดหัวขึ้นและมองดู และเมื่อหมดหน้าที่ของเครื่องบินบรรทุกตอร์ปิโดแล้วเครื่องอื่นๆอีก5ลำลงมาทิ้งระเบิดผมเห็นเครื่องบินลำหนึ่งเสียหายหนักมากเขาบังคับเครื่องเข้าชนตรงปล่องไฟพอดี เครื่องฝูงหนึ่งหัวหมู่นั้นทิ้งระเบิดผิดทำให้ลูกทีมทิ้งระเบิดตาม ผลทำให้ระเบิดนั้นไม่ถูกสักลูก แต่ทว่าเรือทั้งสองนั้นก็อาการสาหัสมาก เรือตรีโอเอชิเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ดู มีบันทึกไว้ว่าเวลา 14:20 น.เรือรีพัสก็จมลงก่อน ส่วนเรือ Prince of Wales เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงที่ท้ายลำก่อนจะจมลง เมื่อเวลา 14:40 น.สิ้นสุดตำนานอันเลื่องชื่อของมัน หลังการจมลงของเรือทั้งสอง ญี่ปุ่นได้ประกาศให้โลกรับรู้ว่าหมดยุคของเรือประจันบานแล้ว และนี่ก็คือปฏิบัติการเคี่ยวสิงโตเมื่อกองทัพญี่ปุ่นจมเรืออังกฤษ ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ และถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ให้ความเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ